ว่ามา ไอ้พี่เธอไปไหนล่ะ
พี่ทำครัวหลวงพ่อ
ปกติยัง
มันนอนไม่หลับเลยหลวงพ่อ
แล้วไม่ล่ะบอกมันมาเอาบุญเหรอวะ
มันดิ้นดิ้นดิ้นเวลาสวดมนต์มันก็ดิ้นดิ้นนะหลวงี
ผ ไม่ดิ้นอยู่นั่นเขาอยู่ไหนอะตัวมันอยู่ไหน ตัวมันอยู่ไหน
นะ
ตัวพี่อยู่ไหน
อยู่ทำครัว
อยู่ในครัว
ไม่ชอบเข้ามาหาเดี๋ยวไม่เป็นไรเจอกันได้ละตอนนี้แล้วเธอเป็นไร
เจ็บหน้าอกนอนไม่หลับเลยต้อง
กี่วันละ
ห้าวันนะหลวงพ่อ
ตกรถด้วยหลวงพ่อ
ตกรถตรงนั้นเกือบตก
นั่งมอเตอร์ไซค์ตกรถด้วย
ไปไหนมา
ไปสวดมนต์
จากไหนพี่ไปนู่นเหรอ
ใช่
ครับพ่อเอกเขามารับไปแล้วก็ตกรถ เวลาเดินไม่ไหวเขาขี่มอเตอร์ไซค์เขามารับ
เอกไหนวะ เอกไหนวะ
พ่อเอกที่อยู่กับแม่นิด ที่เป็นทอมอ่ะ
เป็นทอมเจ้าค่ะ
ที่เขาจะขับรถส่งแม่ขาวเข้าออกเข้าออก ตอนนี้แม่เขานั่งไปแล้วตกรถ
เธอไม่เดินไปเธอไปนั่งทำไม ขี้เกียจ มาเดิน
เดินไม่ไหว
เดินมันเจ็บยังเจ็บอยู่เลยหลวงพ่อ
<coughs> เดินจงกรม
อ๋อ
เดินไปว่าขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ อย่าสบายนักเข้าใจเปล่า เดินเนี่ยคือเดินจงกรมไปเลยไม่ใช่เดินเล่นเดินแบบ เดินเที่ยวเดินอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเราสถานที่ปฏิบัติธรรมมันมีเทวดาเต็มไปหมดเลยทุกก้าวที่เธอเดินแบบมีสติเนี่ยเขาก็จะอนุโมทนาและเธอจะได้บุญด้วย เข้าใจเปล่า มันไปเที่ยว นั่งไปนั่งมาไม่ได้ ในเวลานี้เจ็บตรงไหน
เจ็บหน้าอก
ยังเจ็บอยู่เปล่า
ผ่ามานะหลวงพ่อ
ฮะ
ผ่ามานะ
ผ่าตัดหัวใจด้วย
ตัดหัวใจด้วย
ผ่าตัดหัวใจด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้เป็นมานานแล้วไม่ใช่เหรอ มันมาตกแล้วถึงจะมาเป็นเหรอ
มันเพิ่งมันมาเป็นมันหลายวันแล้วหลวงพ่อ
หลังจากตกหรือว่า
หลังจากตกมันเจ็บ
หลังจากตกก็เจ็บมาตลอดเหรอ
ใช่
แล้วนอนไม่หลับอีก5 คืน
5 คืนนอนไม่หลับเลย
ไม่หลับเลยเดี๋ยวยาหอมไปกิน ไปกินยาหอมมั้งป่ะ
หลวงพ่อให้กินอยู่
ยังมีอยู่ป่ะ กินกี่ครั้ง
กินครั้งเดียว
โอ้
กินได้ว่า 3-4 ครั้ง
ครั้งเดียวไม่พอหรอกเอาไปกิน
เราเป็นเยอะต้องกินเยอะ
เช้ากลางวันแล้วก่อนนอนน่ะ เอาไป เอาขอให้เทพเทวดาวิญญาณทั้งหลายยกโทษอโหสิกรรมด้วย หายเจ็บหายปวดหายอึดอัดอย่าได้มี อะไรค้างคาอยู่ในร่างนี้เลยเอาบุญหลวงพ่อไป ให้โล่งไปโปร่งให้เบาให้คลายให้หาย วิญญาณอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเอาบุญหลวงพ่อไป อย่าไปแฝงเขา อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขา อ้าว รับบุญหลวงพ่อไป แล้วพรุ่งนี้ให้อาหารมันมื้อนึงได้ไหม มีป่ะ มีเงินได้ป่ะ
อ๋อหนูไม่ได้ทำงาน
เขาก็ใส่บาตรทุกวันเจ้าค่ะ
ใส่บาตรทุกวันอ่ะหลวงพ่อ
เอามาถวายที่นี่ไง
ใส่บาตรที่นี้ทุกวันฮะ
ทุกวันเลย
ก็เอาให้มันด้วยไงไอ้วิญญาณเนี่ย เฉพาะวิญญาณที่อยู่ในตัว ไม่รู้จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรไม่รู้จะเป็น ญาติทั้งหลายที่มาเกาะมาเกี่ยว ที่มาขอบุญ ที่หลวงพ่อชี้ในวันเนี้ยขอให้วิญญาณเนี่ย มารับอาหารพรุ่งนี้ด้วยและขอให้หายเจ็บหายป่วยหายหิวหายพิกลพิการ ออกจากร่างนี้ไปด้วย เอาขามา เถิดไปนิดหนึ่ง
ถอยหลังไปนิดนึงครับ
นิดหนึ่งเอาพอละ วิญญาณเอ่ยขอให้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน หายพิกลพิการ โล่งโปร่งเบาหายคลายด้วยเถิด อย่าไปเกาะเขาเดี๋ยว พรุ่งนี้เขาให้อาหารแล้วเอาบุญหลวงพ่อไปด้วยออกจากร่างนี้ไปได้แล้ว ตามนี้นะ นี่ไปแฝงอยู่ได้ ไม่ได้ทั้งบุญทั้งคู่ ขอให้หายขอให้เบาขอให้โล่งขอให้โปร่ง เอาให้มีกำลังวังชา เหยียบลงไปเดี๋ยว อ้าวขอให้เธอหายวิญญาณเอ้ย เอาบุญหลวงพ่อไป
ไม่ไหวถอยเลย
ไปไหนมานี่มัน
มาเอาอีกทีเอาอีกทีขายืดไปให้หลวงพ่ออีกที
ไม่ใกล้หนีไปไหน วิญญาณจะได้มีเรี่ยวมีแรงเดี๋ยวไม่ต้องจิ้มเลยไม่ร้องแล้ว
หนีหนี อย่าหนีอย่าหนี
อย่าไปเกาะตัวมันดำไปหมดแล้วคิดอะไรมัน ให้มันแห้งๆอยู่แล้วมีไปเกาะมันอีก ไม่ได้ ผี หน้ามันดำไปหมดแล้วมัน ดูดเลือดไปหมดเลย
อืม
เบายัง หน้าอกหายยัง ลงเลยใช่ไหม ลง แล้วกินมันหมดเลยอันนั้นมันไม่ล้างมันหรอก ขอให้วิญญาณหายเจ็บหายปวดได้ไปได้ ร้อย
พ่อเขาจะขอยาค่ะเพราะท้องผูกค่ะไม่ค่อยถ่าย